สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน สื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่าสหราชอาณาจักรระบุว่าจะมีการส่งขีปนาวุธให้กับยูเครนจำนวน 6,000 ลูกก่อนการประชุมนาโต้รวมถึงส่งเงินช่วยเหลือจำนวน 25 ล้านปอนด์หรือราวๆ 1,100 ล้านบาทให้แก่ยูเครนแล้วก็เรียกร้องให้พันธมิตรช่วยเหลือทางอาวุธแก่ยูเครนขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงยืดเยื้อ โดยคาดการณ์ว่านายบริส จอห์นสันจะให้ความเห็นในที่ประชุมนาโต้ ถึงเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนได้เข้าสู่ภัยพิบัติด้านมนุษยธรรมหลังจากที่รัสเซียยิงถล่มอาคารบ้านเรือน ซึ่งอ้างว่าเป็นของพลเมืองในเมืองมาริอูโปนั่นเองนะครับ หากว่าสหราชอาณาจักรส่งอาวุธไปให้ยูเครนเพิ่มเติมเท่ากับว่าสหราชอาณาจักรนั้นได้ให้ขีปนาวุธแก่ยูเครนมากกว่า 10,000 ลูกในจำนวนนี้ก็มีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน สตาร์ทรีกรวมถึงเสื้อเกราะหมวกนิรภัยและรองเท้าคอมแบทด้วยขณะเดียวกันฝั่งตะวันตกนั้นยังคาดว่าทั้งฝ่ายรัสเซียและก็ยูเครนกำลังเข้าสู่ช่วงขาดแคลนอาวุธเนื่องจากว่าฝ่ายยูเครนสามารถปกป้องเมืองต่างๆจากการรุกรานของรัสเซียได้ดีกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ มีการเปิดเผยกันว่าทางด้าน ประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับ ได้เดินสายเพื่อที่จะประชุมระดับผู้นำตะวันตกถึง3เวทีไม่ว่าจะเป็นการประชุมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้รวมถึงการประชุมประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือว่ากลุ่ม G7 แล้วก็การประชุมสุดยอดผู้นำสหภาพยุโรปหรือว่า EU ซึ่งโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะเข้าร่วมด้วยทั้ง3เวที การประชุมใน3กรอบความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในวันเดียวกันเริ่มต้นจากการประชุมนาโต้ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการลงมติเห็นชอบให้มีการเสริมกำลังทหารในยุโรปตะวันออกมากขึ้นโดยทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กระบุว่าจะมีการส่งกำลังทหารไปประจำการที่สโลวาเกียฮังการีบัลแกเรียและก็โรมาเนียนอกจากนี้คาดว่าจะมีการเห็นชอบในการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพยูเครนเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการป้องกันตนเองซึ่งอ้างว่า จะได้มีการดำเนินการในการที่จะจัดการกับกองทัพรัสเซียนั่นเองจากนั้นก็จะมีการหารือระดับผู้นำในกรอบผู้นำ G7 โดยจะมีนายฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเดินทางเข้าร่วมประชุมด้วยโดยคาดว่าจะมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพิ่มเติม ก่อนจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำชาติสมาชิก EU 27 ชาติที่อาคารคณะมนตรีสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์และก็ เวลา 15 นาฬิกานั้นเนี่ยครับหรือว่าถ้าตามเวลาในประเทศไทยก็คือตอน 21 นาฬิกา วันที่ 24 มีนาคม 65 นะครับการประชุมครั้งนี้จะมีหารือเกี่ยวกับการรุกรานยูเครนของรัสเซียรวมถึงการตัดสินใจว่าจะมีการคว่ำบาตรการซื้อขายน้ำมันกับรัสเซียด้วยหรือไม่ขณะที่ทางด้านเซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนก็เรียกร้องให้ชาติตะวันตกร่วม หารือในกรุงบรัสเซลส์ในวันเดียวกันนี้เลือกก้าวเดินอย่างจริงจังเพื่อช่วยยูเครนจากการถูกรัสเซียนั้นเนี่ยโจมตีทางทหารครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการที่ สหรัฐอาณาจักรนั้นเนี่ยครับจะส่งเรื่องของขีปนาวุธไปช่วยยูเครนดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นจริงเนี่ยครับ สันติภาพที่บอกว่ากำลังโหยหาเรียกหาระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้น โอกาสที่จะมีเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่ายูเครนนั้นก็จะฮึกเหิมเพราะว่ามีอาวุธเข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ